เข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่2นะครับครับผมก็ยังอยู่กับหมอเล็กนะครับซึ่งถือเป็นผู้นําแล้วก็สมาชิกของนิวเคซีไลท์ที่เข้ามาร่วมง,งานที่จะขับเคลื่อนบริษัทนิวเคซีไลท์ในการก้าวเติบโตในธุรกิจเครือข่ายขายตรงในปีพศ2558นี่นะครับครับหมอเล็กครับในเรื่องของนิวเคซีไลท์มีหลักการในเรื่องของการสร้างผู้นําและสมาชิกให้เป็นนักบริหารตรงนี้หมอเล็กมองว่าอย่างไงครับสามารถทําได้ยากหรือง่ายมากน้อยขนาดไหนครับครับ คือง่ายยากเนี่ยโอเคมันมันต้องลองลองทำดูก่อนนะครับแต่ผมมองว่าคือวิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์ของเราที่เราวางไว้เนี่ยที่เราจะมีมิสติงมีจัดประชุมตามขยายไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยว่าตรงนี้มันจะช่วยสร้างทีมงานในระดับ รากย้าในระดับรากย่ามั้งนฮะโดยเฉพาะคอนเซปของบริษัทก็คือต้องการสร้างผู้นําในระดับรากย้ารวยทะลุรากย้าใช่ใช่ให้ทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสนะครับครับผมเท่าเทียมกันผมว่าเป็นเป็นไปได้ครับไม่ได้ยากเกินไปเลยครับครับโดยการสร้างผู้นําระดับต้นก่อนแล้วก็ค่อยส่งต่อส่งต่อทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสเท่าเทียมกันครับบางคนบอกว่าฉันไม่รู้อะไรเลยฉันไม่รู้เรื่องธุรกิจฉันไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างจะทําให้ฉันรวยได้ยังไงตรงนี้หมอเล็กมองว่าไยงไครับครับอ่ ผมพูดไปเมื่อเบรกที่แล้วนะครับครับผมสเสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงเนี่ยค,คือการที่เราได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือ,อผู้คนให้เขาประสบความสําเร็จวันนี้ พูดไม่เก่งครับผมขายของไม่เป็นไม่เป็นไรครับครับเรียนรู้ได้เรามีแม่ทีมเรามีที่ประชุมเรามีมิ팅ที่จะสอนที่จะเทรนนะครับทําให้เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวมาสกิดแม่ทีมนี่ฉันจะจะพูดแนะนาสินค้าที่ทํายังไงฉันจะไปชวนคนนั้นพูดยังไงเรามีวิธีการสอนมีเขาเรียกว่ามีสเต็ปพาทำวันนี้เริ่มจากศูนย์ก็ประสบความสาเร็จได้อืครับเรียกว่าคนที่เข้ามาถึงจะไม่รู้อะไรแต่อย ขอแค่มีตัวกับหัวใจเข้ามาแค่นี้อันี้สําคัญที่สุดครับครับต้องมีใจวันนี้ถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตว่าต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการจะมีความเป็นอยู่ดีขึ้นมีเงินมีทองมากพอที่จะดูแลครอบครัวและตัวเองให้มีความสุขมีความสบายนะครับผมเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วมาเรียนรู้ด้วยกันใจมาก่อนเอาใจมาก่อนแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันครับผมครับ กับองค์ประกอบของบริษัทวันนี้ที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วเนี่ยกล้าเข้ามาเราก็กล้าให้คุณที่ประสบความสำเร็จแน่นอนอืครับถ้าคุณกล้าเราท้าให้คุณรวยเอาแน่นอนครับแน่นอนวันนี้เข้ามาประสบความสำเร็จด้วยกันหรือใครที่ยังลังเลสงสัยเนี่ยยังยังไม่แน่ใจ้บริษัทนี้โม้เปล่าอ่าครับเชิญครับเดี๋ยวเข้ามาพิสูจน์ด้วยกันได้เลยเข้ามาพิสูจน์ด้วยกันโทรเข้ามาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาที่บริษัทมาดูความมั่นคงมาดูวิสัยทัศน์ผู้บริหารดูสิว่า จริงหรือโม้อ่าครับตรงนี้สําคัญต้องเข้ามาสัมผัสก่อนใช่ครับใช่ครับครับส่วนในเรื่องของการดูแลทีมงานครับอ่าที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอะไรเอ่ยเขาเนี่ยจะทํำยังไงจะดูแลยังไงจะแยกล่างยังไงในเรื่องของการดูแลทีมงานนี้ครับครับก็ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการดูแลทีมงานก็พอสมควรนะครับอ่าครับคือคงไม่ใช่เรื่อง เรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้สําหรับทุกวันนี้ครับเพราะทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีมีสื่อนะฮะตัวไปไม่ได้แต่คุณก็เห็นหน้าเห็นเสียงแบบออนไลน์ได้เลยครับผมแล้วโดยไมปัญหาอะไรโทรกลิ้งเดียวมาได้เลยครับโทรกริ้งได้เลยทั้งเฟซทั้งไลน์ทุกวันนี้การสื่อสารสะดวกมากครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สําคัญที่สุดเลยก็ในรายการ ทีวีตรงนี้แหละครับที่เราจะสามารถที่จะสื่อสารวันนี้คุณไม่เข้าใจตรงไหนมานั่งฟังทีวีมานั่งดูรายการแล้วอีกอีกวิธีหนึ่งนะถ้าวันนี้คุณไม่เก่งไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไปสกิดเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมาบ้านฉันแป๊บนึงซิครับผมเดี๋ยแล้วก็มาเปิดทีวีให้ดูรายการกล้าทั้งรวยเลยง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวิธีการง่ายๆแค่นี้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เรามีวิธีการสอนมีวิธีการอ่า เชิญชวนว่าจะเชิญชวนยังไงครับครับเราสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ครับผ่านทางทีวีได้เลยเรียนรู้ผ่านทางทีวีได้เลยมีปัญหาข้องใจอะไรโทรมาปรึกษาไม่เข้าใจอะไรโทรได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดทีมงานนะครับที่มีความพร้อมนะครับสามารถที่จะรวมกลุ่มกันได้เนี่ยทางตรงนี้ทางผู้นําเองหรือว่าทางบริษัทเองเนี่ยก็มีการสนับสนุนตรงนี้ได้นะจัดรวมกลุ่มนะฮะได้50-60คนเนี่ยคือที่บริษัท ลงลงลงไปเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลยนะฮะแถมไปถ่ายทำรายการทีวีมาออกอาศาดอีกวืาอะไรจะโอ้โหยัดเยียดให้ขนาดนั้นครับนี่นี่คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้โมนะครับวันนี้ผู้นำที่สมัครเข้ามาตัดสินใจเข้ามานะฮะไปขยายงานแล้วรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้บริษัทพร้อมที่จะลงไปช่วยลงไปเทรนให้แล้วนำเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของสื่อเข้าไปช่วยครับผมเรียกว่าประสมคมสำเร็จแบบ โอ้โหลอยมาเลยนะครับเนี่ยสำหรับนิวเคซีไรท์ตรงนี้ใช่ครับใช่นะวันนี้ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะฮะต้องต้องตัดสินใจเลยครับผมว่าวันนี้ไม่มีใครกล้าที่จะมาท้าแข่งท้าชิงกับนิวเคซีไลท์แน่นอนครับโอกาสอยู่ในมือเราเลยะอืมครับขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแค่นั้นเองใช่ครับใช่ใช่ครับครับคราวนี้ในเรื่องของนิวเคซีไรท์เขาวางคอนเซปต์ว่าสมาชิกหรือผู้นําที่เข้ามานี่ให้เป็นหุ้นส่วนบริษัทเลยตรงนี้ไม่มีประธานมอเล็กมองว่าไงครับครับ ตรงนี้เลยผมถือว่าสุดยอดเลยนะครับ,ค,รบคือให้สิทธิ์ให้ความเสมอภาคเท่าเทียมกันครับบริษัทเนี่ยให้ให้ความสําคัญกับทุกๆคนเท่ากัน ทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นสามารถที่จะมาแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ร่วมกันไม่มีใครที่จะมาคอยคิดคนเดียวสั่งคนเดียวไม่ใช่แล้วอันนี้เราร่วมกันลำบากเลยใช่ไม่ไม่มีใครสำคนคนเดียวไม่สามารถพิดโรคได้ถูกถูกต้องครับวันนี้เรามาร่วมกันคิดร่วมกันบริหารร่วมกันสร้างองค์กรของเราให้ประสบความสำเร็จองค์กรประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จทีมงานลูกทีมเราก็ประสบความสำเร็จร่วมกัน ครับถ้าสมาชิกไม่ประสบความสำเร็จองค์กรไม่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันคนลงกันทั้งคู่บริษัทก็ไปไม่รอดครับนี่คือต้องคู่ขนานไปด้วยกันใช่ใช่ช่แล้วนโยบายของผู้บริหารนะครับสินค้าดีทีวีช่วยทีวีช่วยแล้วแล้วก็ให้สื่อเยอะมากมายใช่ใช่ต้องสื่อเยอะแยะที่จะมาช่วยกันตรงนี้แล้วสินค้าก็มีคุณภาพวันนี้ผมผมมองเห็นแต่ความสำเร็จครับ ทีมงานครูน้อยก่อนหน้านี้มาออกอากาศครับโอ้โหเรียกว่ารับสายสนดานวันไว้เลยในเรื่องของผู้นําต่างๆที่โทรมาเพราะช่วงนี้ต้องยอมรับว่าวิกฤตจริงๆในเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆแล้วก็มีหลายคนที่ถูกทิ้งในวงการธุรกิจเครือข่ายตรงนี้หมอเล็กอยากบอกอะไรกับกลุ่มคนที่เรียกว่ากําลังมองหาธุรกิจใหม่ๆให้เข้ามาร่วมกับนิวเคซีไลท์ตรงนี้ว่าจะสามารถพลิกมิติพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ตรงนี้ครับครับก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เจอเหตุการณ์นะฮะอย่างที่ท่านผอพูดเมื่อกี้นะครับผม,ผมก็เฝ้ามองอยู่ว่าเอ๊ะมันจะมีธุรกิจตัวไหนที่จะมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับวันนี้อยากจะบอกทุกทท่านนะครับที่ยังเคว้งคว้างอยู่ที่ยังรออยู่ที่กําลังเลือกอยู่นะฮะวันนี้บริษัท New KC Light นะครับพร้อมทุกองค์ประกอบทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มี คุณภาพนะครับใช้แล้วได้ผลจริงเรื่องของความมั่นคงของบริษัทนะฮะวันนี้มาดูได้เลยนะครับโอ้โหอาคารสํานักงานใหญ่โตมโหฬานที่จอดรถนี่เป็นร้อยร้อยคันเลยฮะคือโอ้โหหายากนะครับที่จะเห็นแบบนี้ในในยุคปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอันนี้ผมการันตีเลยนะครับยอดเยี่ยมครับก็เรียกว่าไร้เทียมทานหาตัวจับยากทีเดียวนะครับเรื่องของแผงอันตลาดนะฮะแผงอันตลาดที่ บังคับรวยอ่ะบังคับรวยยัดเยียดให้รวยเหมือนกันนะครับบังคับรวยอ่ะแล้วก็บังคับไม่ช่วยเหลือกัน่ะคือบังคับเรารวยไม่พอบังคับให้คนอื่นรวยใช่ครับใช่ครับคือแผนการตลาดเนี่ยเอื้อตรงนี้มากนะครับวันนี้ขอให้ตัดสินใจเข้ามาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเอื้อแล้วที่สําคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของสื่อวันนี้บริษัท n e w c คซ e Life เราเรามีสื่อเป็นหัวหอกเป็นยุทธศาสตร์หลักนะครับทั้งสื่อจาน การดาวเทียมทีวีดาวเทียมครับเคเบิลทีวีนะฮะวิทยุชุมชนหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับเรียกว่าครบวงจรปูพรมเร็วๆนี้อีกไม่กี่เดือนเนี่ยผมก็อยากจะบอกนะครับทุกท่านเนี่ยวันนี้อย่าช้านะครับอย่าช้าครับเราเพิ่งจะลุยเรื่องสื่อมาประมาณเร็วๆนี้เดือนเดือนเดือนเดียวนะครับวันนี้ถ้าเข้ามาก่อนโอกาสจับจองพื้นที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก่อนนะตตัดสินใจช้าก็ต่อแถวข้างล่างทำก่อนได้ก่อน นิวเคซีไลท์เขามีทฤษฎีคู่ขนานกับเอ็มมอร์ใช่ใช่ซึ่งจะดึงกลุ่มขึ้นวิทยุเข้ามาอีกครับครับเราจะมีสื่อตัวนั้นเนี่ยที่ช่วยประชาสัมพันธ์เราทั่วประเทศเลยครับทุกทิศทุกทางนะครับวันนี้เราเราต้องเข้ามาก่อนนะเข้ามาแล้วมาเรียนรู้นะครับมาเรียนให้รู้จริงแล้วกลับไปลุยด้วยกันแล้ววันนี้การเริ่มต้นนะครับสมัครก็ฟรีอืมครับไม่บังคับซื้อด้วยพร้อมเมื่อไหร่ตัดสินใจเมื่อไหร่ลงทุนแล้วก็ ไม่ต้องใช้เงินทุนสูงด้วยนะมีแค่2ตําแหน่งเองเหรอใช่ครับผมเฮ้ยผมยแบกจะเอาแค่นี้หน่อยเนี่ย <laughs> ครับการแต่ใที่ห็งเขาว่าสี่ห้าตำแหน่งซปเป,ปอร์อะไรก็ใช่ครับนิวเคซีมาแปกใหม่สองตำแหน่งแค่นี้สองตำแหน่งแล้วทําง่ายด้วยสะสมได้ด้วยไม่จ,จําเป็นจะต้องทุ่มซื้อครั้งเดียวสะสมได้พร้อมเมื่อไหร่ก็ ขึ้นตำแหน่งได้ครับคือซือซอซอซ้อคือเรื่อยๆว่างั้นนะครับซื้อเรื่อยๆก็ได้ไม่ได้บังคับหรือดูแล้วคุณต้องลงเต, <confian> ต็มที่เลยหรือดูแล้วเห็นช่องทางโอ้โหซื้อทีเดียวเลยอตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นแล้วขึ้นเลยอยู่แล้วอยู่แล้วยาวกันแล้ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วอีกอย่างนี่ในเรื่องของสินค้ายังหลักร้อยครับก็ สินค้าเนี่ยครับคือราคาเนี่ยสัมผัสได้แบบว่าราคาราคาชาวบ้านครับทุกคนสามารถที่จะซื้อกินซื้อใช้ได้ตรงนี้ก็เป็นจุดสําคัญนะครับแล้วที่สําคัญกว่าเรื่องราคาก็คือใช้แล้วมันเห็นผลอครับือราคาถูกถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลมันก็ไม่มีความหมายก็ไม่มีความหมายคถูกต้องครับแต่วันนี้ราคาราคาสัมผัสได้ราคาสัมผัสได้สูงเกินไปไม่ได้ถูกจนน่าเกลียดครับผมฮะแล้วคุณภาพนะครับแก้วอืมครับไม่เชื่อพิสูจน์ได้อ่าครับ ตรงนี้มันจะเป็นสิ่งให้ในเรื่องของโครงการหรือคอนเซปต์รวยทะลุแรกยากเกิดขึ้นจริงหรบอกรับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ทั้งสื่อทีวีแล้วก็สินค้าที่จับต้องได้ตรงนี้ครับ,รบก็รวยทะลุรรก้านี่แหละครับก็คือเราจะปูพรมในเรื่องของสื่อ,อะนะครับ,รบแล้วก็เรื่องของทีมงานเนี่ยที่เราจะขยายไปทั้ง,งระดับอำเภอตำบลหมู่บ้านะนะคือลองกระจาย ทั่วทุกพื้นที่ทุกคนแค่ซื้อกินซื้อใช้ก็สามารถที่จะมีะไรายได้ก็สามารถที่จะประสบความสุจได้กับบริษัทของเราครับผม,มนี่คือคอนเซ็ปของในเรื่องของอรวยทะลุแลกยากของ New KC Light นะครับครับคราวนี้เรามาคุยในเรื่องของการผลักกำลังกับ MMOR มแล้วมีการเดินคู่ขนานคือมีทั้งในเรื่องของการเดินตรงหาสมาชิกเก่าๆแล้วก็ในรเรื่องของการหาสื่อวิทยุเข้ามาร่วมงาน ตรงนี้คิดว่าเขาจะไม่ขัดแข้งขัดขากันเลยครับหรือในเรื่องของสมาชิกและทีมงานตรงนี้หมอล็กมองว่าไงครับก็ตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นหรือทั้งสองอย่างจะเอื้อต่อกันทําให้รวยง่ายใ่ง่ายมากขึ้นมันเป็นอะไรที่เป็นมิติใหม่นะครับมันเอื้อครับผมมันเอื้อกันนะครับเพราะว่าไม่ว่าไม่แย่งตลาดกันนะครับสมาชิกกับวิทยุนี่ไม่แย่งไปรวยด้วยกันรวยด้วยกันรวยไปด้วยกันนะครับเพราะว่า คือในในระบบของเรานะครับไม่ว่าจะทีวีหรือวิทยุเนี่ยก็จะมาร่วมเป็นสายงานเป็นทีมงานเดียวกันนะฮะแล้วก็ทีวีวิทยุเนี่ยยังยังได้ร่วมเป็นหุ้นส่วนส่วนด้วยมีหุ้นส่วนในบริษัทด้วยเอ็มมอหุ้นส่วนในบริษัทเอ็มมอ ใช่โอ้เรียกว่ามีแต่ได้ก็ได้ครับเนี่ยแล้วผู้บริหารสถานีมองเห็นโอกาสจะมาทําธุรกิจร่วมก็ยังได้อีกโอ้โหมีหลายต่อได้เลยครับโอ้สุดยอดจริงงครับแล้วสุดท้ายอยากให้หมอเล็กนี่ฝากถึงผู้ชมทางบ้านทั้หน่อยครับเกี่ยวกับการเข้าร่วมงานของ New KC Life แล้วก็เชิญชวนผู้ที่ต้องการโอกาสที่จะเข้ามาร่วมงานตรงนี้ครับครับก็โอกาสทองมาถึงแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังมองหาโอกาสกําลังพิจารณาอยู่เหมือนที่ผมเฝ้ามองวันนี้นะครับโอกาส อย่างนี้ผมว่า5ปี10ปีเนี่ยมันไม่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับวันนี้ดีที่สุดแล้วท่านตัดสินใจเลยครับบริษัทดีนะครับผู้บริหารมีวิสัยทัศน์รวมทั้งผู้นําแม่ทีมที่พร้อมที่จะดูแลท่านพาท่านไปประสบความสำเร็จตัดสินใจวันนี้นะครับโทรเข้ามาก่อนนะฮะสมัครก่อนรวยก่อนแน่นอนครับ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 คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือแนวคิดแล้วก็วิสัยทัศน์ดีๆจากอ่า คุณนิติพลเพาตะคุนะครับหรือหมอเล็กนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะเข้ามาขับเคลื่อนบริษัทนิวเคซีไลท์ในปีพศ2558นี้นะครับซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอเล็กมากครับที่ให้เกี่ติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ